<laughs> พี่สากลนะฮะเป็นลูกค้าคนแรกของ Slow bar Lekaround นะ <laughs> สวัสดีครับทุกคนครับ
ครับสวัสดีครับผม
นี่เราอยู่กับพี่สากลนะครับ ร้านกาแฟสังกะสีนะครับผมอย่างที่เคยบอกทุกคนไว้นะครับ
ละ สังกะสีครับผม
ก็คือว่าแต่ละคนเนี่ยคอมเมนต์มาที่เพจทั้งเพจเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ทั้งคอมเมนต์ YouTube
อยากได้สูตรกาแฟ
ใช่ใช่
วันนี้มาที่นี่ครับจัดให้เลย
ใช่ครับ
กาแฟสูตรขายดี
เจอพี่สากลอยู่ตรงนี้แหละ แล้วก็
<laughs>
จะมาขอสูตรที่นี่เลยนะครับ เป็นสูตรขายดีของทางร้านนะครับผม
ได้ครับได้ครับยินดีมากครับยินดีมากครับคุณเล็กยินดีมาก
<laughs> ยังไง อยากให้ทุกคนนะครับ รอติดตามเราจะมีเป็นซีรีส์เลยนะครับ หลายเมนูนะครับ รอติดตามกันนะผม แต่วันนี้เนี่ยผมไปฝึกดริปมาครับพี่
โอเค มาดิมาผมอยากลองชิมอยากลองชิม
นี่ <laughs> คือตอนนั้นไปร้านพี่สากลเนี่ยไปต้มเนาะมีกาแฟไปแต่ว่าไปต้มแต่วันนี้ผมไปฝึกดริปมาแล้ว
ครับ สามารถ ครับ
อยากจะดริป โชว์ฝีมือให้พี่สากลหน่อย
นี่แหละ สิ่งที่ผมต้องการเนี่ยนะครับอยากชิมอยากชิมไม่เคยชิมลิฟ
<laughs>
<laughs> มามามา
เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับ พี่สากลก็จะมากับ Brikka ตัวนี้เลยนะครับ ตัวใหม่ใช่ไหมพี่
ครับ จะให้ฟอง
นี่
ได้ดีนะครับ
อ๋อเป็นตัวทำฟองได้ดีนะ
เนี่ย ใช่ครับใช่ครับตัวใหม่ของอิตาลี โดบิก้าตัววาว
เออ ทำไมพี่สกลถึงเลือกใช้หม้อต้มแบบ moka pot แบบนี้
ครับหม้อต้ม moka pot ตัวนี้ในการต้มจะใช้น้ำร้อนพอเหมาะกับตัวกาแฟกับตัวที่มันกลั่นกาแฟออกมาด้วยตัวน้ำร้อนที่พอเหมาะนะครับแล้วก็ตัวกรวยนะฮะ
อืม
จะทำให้มัน balance กันกับน้ำที่อยู่ข้างใน แล้วก็วาล์ว สังเกตวาล์วตัวนี้นะครับ นะฮะวาล์วตัวนี้นะครับ
อืม
จะแปลกกว่าวาล์วหลายๆหม้อของอิตาลีเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่
นี่ผมเอาของผมมาด้วยนะฮะนี่วาล์ว
ครับครับ
ตัวนี้นะครับ
วาล์วนี้ ใช่ครับ
อันนี้นะ
วาล์วตัวนี้จะมีแรงดันนะครับแรงดันของหม้อ
อ๋อ
แรงดันของหม้อดีกว่าเดี๋ยวเราจะมีการต้มกัน ต้มหม้อตัวนี้ให้ดูว่ามันจะเป็นออกมาอย่างไงครีม่าที่เพื่อนๆต้องการนะครับ ครีม่านะฮะ
อืมครับผม
นะมาลองดูกันครับ
คือผมต้มตัวหม้อนี้ไม่ค่อยได้ครีม่าเท่าไหร่
<laughs>
<laughs> นอกจากแบบจะพยายามให้มันมีก็คือแบบใส่กาแฟเยอะๆใส่กระดาษกรองแล้ว
ใช่ใช่ใช่ใส่กระดาษกรอง
แต่ว่า ก็กลัวไง
ครับ
ได้ข่าวว่ามีหม้อระเบิดอะไรเงี้ยกลัว
<laughs> ลองครับมาลองตัวนี้กัน จะเป็นยังไง นะครับ
นี่พี่สกลครับตอนนี้เรามีกาแฟหลายตัวเลย
นี่ไงครับซิตี้โรสนะครับเหมาะกับกาแฟดริป
เดี๋ยวผมจะลองเนี่ยตัวนี้แหละ ดริปให้พี่สกลดูเนาะ
ลองดูแจ๋ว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 ครับขอดูหน่อยฮะ
เดี๋ยวนะขอดูหน่อยขอดูหน่อย นี่เขาบอกว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ natural process นะครับจากดอยช้างนะครับนี่แล้วก็
ใช่
taste note บอกว่าเป็นเชอร์รี่ fruity แล้วก็เป็นแบบถั่วเนาะ
ผมจะได้ลองก็วันนี้แหละครับ
อ่ะเปลี่ยนตำแหน่งแล้วเดี๋ยวให้พี่สกลช่วยถ่ายหน่อยแล้วกันเนาะ ครับ
ได้ครับ
หนักไหม
มา
มา นี่ผมเกรงแล้วเนี่ยทำให้ บาริสต้าทานเนี่ยมาครับพี่สกล
มา
ต้องมาลองชิมฝีมือผมแล้ว
จะ ใช่ใช่เอาอยากลองอยากลองครับด้วยกาแฟซิตี้โรส
นี่ เลยนะครับ
เปิดเลย
โอ้
อืม
เพิ่งเปิดเลยนะเนี่ย
ดูเม็ดกาแฟหอม
อืม
หอมทะลุแมสอีกแล้ว
หอมมากหอมมาก
โอ้เม็ดสวย หอมครับ
ผมอยากให้ทุกคนเห็น
อ่า
นี่ หอมทะลุแมสครับทุกคนเดี๋ยวขอปรับตัวนี้ก่อน ผมจะปรับเป็นตัว drip เมื่อกี้ปรับเป็น moka pot เนาะ60ต้องอีกหนึ่งรอบเป็น80อ่ะ90กันละกัน ไอตัวนี้มันปรับ ได้หลากหลายอยู่
อ๋อ
อันนี้ผมลองมาแล้วว่า90เนี่ยโอเคเมล็ดกาแฟโอเค เดี๋ยวบดมือก่อนเลย ใช้กาแฟ15กรัม
อืม15 กรัม
ใช่ครับ เดี๋ยวรอก่อนนะพี่สกลใจเย็นนะครับ
ได้ครับ
มือใหม่ครับพี่
จัดเลยครับจัดเลยครับ
อยู่บ้านพี่สกลกินแบบไหนครับ
ส่วนมากผมใช้หม้อต้มอย่างเดียวครับผมว่าเดี๋ยวผมก็จะหาลองตัวนี่นะฮะ
แบบกินเองอ่ะ อ๋อ คือทำขายเองก็กินด้วย
ตัวดิฟนี่ฮะ กินด้วยครับต้องชิมนะครับต้องชิมกาแฟตัวเองด้วยนะต้อง
อ๋อ
test กาแฟตัวเองใช่ครับ
ครับไม่ได้ดริปกินเลย
ไม่ค่อยได้ drip ครับ
ใช่ไหมครับ
ไม่ค่อยได้ drip ไม่ค่อยได้ drip อ๋อต้องลองต้องลอง <laughs> ต้องลองต้องลองอ๋อ
ลอง พี่สกลบ่นเลยเป็นไงหนักมือไหม
อ๋อ ไปได้นะครับพอได้พอได้อยู่พอได้อยู่แต่ผู้หญิงก็ต้อง เหนื่อยนึงเหนื่อยหน่อยนึง
หนักหนักไหม
ใช้น้ำเท่าไหร่ไม่หนักหรอกครับน้ำประมาณเท่าไหร่
ผมใช้น้ำประมาณเท่าไหร่นะ
อืม
190 ml
อ๋อ
ครับ 190 ml ที่เทเข้าไปนะ
ที่เขาใส่กรองเขาทำยังไงอ๋อนี่มีที่กรอง
อ๋อตัวนี้
อ๋อเสร็จแล้วนะครับเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเหรอ
เสร็จแล้วเบาแล้วครับ
อ๋อมันเบาแล้วอืม แก้วเดี๋ยวลอง
บดแล้วกลิ่นฟุ้งไหมครับพี่
เปิดออกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค
อาจจะช้าหน่อยนะครับมือใหม่ ถ้าเปิดร้าน slow bar จริงๆคือแบบ slow slow
เนี่ย นี่ครับประมาณนี้นะครับ
อื
เออ
มสวยมากโอ้กลิ่นหอมมากจริง
อ้าว นี่อันดับแรกเราก็ต้องล้างตัวกระดาษกรองใช่ครับ
ใช่ไหมกระดาษกรองอืม
รีดให้มัน แนบ dripper นิดนึงนะครับ
อืม
นี่ก็จำเทคนิคจากหลายๆร้านมาครับ
ใช่ครับ
อันนี้ล้างก่อนนะ
ๆอ๋อต้องทำทุกครั้งใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ ล้างเพราะว่ากระดาษกรองมันมีกลิ่นจริงๆนะ
อืม
เนี่ยพี่สกลลองดมตรงนี้
ลองดม
กลิ่นกระดาษเนาะ
เออใช่ใช่ก็เหมือนกลิ่นกระดาษแบบกระดาษ A4 ของเราอ่ะเออ
เออ
มันก็เป็นไม้นะมันก็เป็นทำมาจากไม้กระดาษ
แต่ว่าอันเนี้ยกระดาษกรองผมราคาถูก
อืม
ใช่ถ้าใครที่
แต่ว่า
ซื้อกระดาษที่มันมีราคามากกว่านี้มันก็น่าจะดีกว่านี้
อืม ใช่ใช่
เนาะ
ขึ้นอยู่กับงบประมาณเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อืม
หอมนะ
หอมมากครับหอมมาก
ซิตี้โรส
อย่างนี้ต้องโดน
ต้องโดนค่ะ
<laughs> นี่ต้องโดนนะครับต้องลองต้องลองต้องลอง
นี่ใส่เข้าไปแล้ว 15 กรัมเนาะ
กี่กรัมกี่กรัมเนี่ยพูดถึงว่าถุงนี้กี่กรัม250
250 กรัมค่ะ
อ๋อ
นี่เจาะรูตรงกลางเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ รินตรงกลางครับพี่ริน
อืม
อื ม
กาแฟกี่กรัมนะ
15 กรัมครับ
โอเคโอเค
แล้วก็เขาแนะนำให้ใช้อุณหภูมิน้ำเนี่ยประมาณ 89-91 องศา
อืม
ในการที่รินเข้าไป เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ
ระ ระยะเวลาในการดริปมีส่วนไหมไม่มีหรือว่า
มีส่วนครับมีส่วนทั้งเวลาทั้งความร้อนการไหลของน้ำอะไรเงี้ยแต่ว่าลึกๆเนี่ยผมยังไม่เชี่ยวชาญ
มีส่วน อืม ใช่ <laughs> โอเคโอเค
<laughs> ต้องฝึกไปเรื่อยๆ
เน้นคำว่า slow by
อ่า
<laughs> สโลว์มากเลย
เราทำกินเองเนาะ
ลูกค้ารอเลยนะครับ
อืม
<laughs> ที่เห็นเขาบอกว่าเสน่ห์ของ slow bar คือการยืนรอเออมันมีเจ้าหนึ่งก็ว่า
เอ อ เออบางคนเขาบอกว่า
อืม
เวลาทำนี่คือแบบลูกค้ายืนแบบจ้องอย่างเงี้ย
เออ
เออถ้าเป็นผมก็เกรงนะ
ผมก็มี
<laughs> ยืนจ้องแบบเฮ้ยทำอะไรวะอะไรเงี้ย
เอ้ย ผมจะใส่อะไรให้เขากินว่าอย่างเงี้ยเขาจะใส่อะไรให้ผมกินว่าอย่างเงี้ย
เออเออเดี๋ยว วันนี้นี่ เรามีแก้วสวยๆนะครับแบบนี้เลยนี่
นี่แหละที่ผมสรรหาอยู่สำหรับกาแฟแบบ
นี่ นี่ทำเป็นแก้วช็อตเอสเปรสโซ่ก็ได้นะแก้วแบ่งชิมก็ได้เนี่ย
ใช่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  ใช่ครับใช่ครับ
แก้วเสิร์ฟอะไรเงี้ย
มองหาอยู่นะหาซื้อได้
เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวขอดูสูตรก่อน
อ้าว
<laughs> ระหว่างรอน้ำดูสูตรก่อน มือใหม่ฮะ โอเคน้ำ4 section
อืม
25 กรัม45 กรัม60 กรัม60 กรัม4รอบ4รอบ
อืมแก้วดริปนี่เขาเรามีขายปะ
แก้ว
เนี่ยอย่างเงี้ยอืม
อันนี้เหรอแนวนี้เหรอ
อืม
นี่เลย
อ๋อ
ทุกอย่างสามารถซื้อได้ที่นี่เลยนะแก้วกาแก้วแฟนะครับ
อืม แก้วแก้วแก้ว
มาแล้วมาแล้วโอเค
รู้ละมาได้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 
นี่ครับพี่อุณหภูมิได้แล้วก็ประมาณ89
โอเค โอเคได้เลย
ผมจะรินแล้วนะ จับเวลา 25 กรัมนะครับ ใส่เข้าไป โอ้เกินอ่ะ30เลย
ถ้าเกินแล้วมันต้องทำยังไงอะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่า
รอครับรอ ไม่เป็นไรครับเราก็เติมให้ครบปริมาตรสุดท้ายอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ ครับ
ก็190
ครับ หอมนะหอมหอมหอมครับ
หอมหอมทะลุแมสไหม
ถ้าทำในออฟฟิศนี่ก็โอ้โห
อื ม
ผ่านออฟฟิศจะต้องมองเหรอฮะกาแฟหอมจริงอ่ะ
ทำไมต้องรินสี่รอบอะคะพี่
ช่วงแรกอ่ะจะเป็นช่วงความเป็นผลไม้ของกาแฟอยู่ความเปรี้ยวช่วงกลางความหวานแล้วก็ช่วงท้ายเนี่ยเป็นความเข้ม
อื
body ความขมนั่นเองว่าอย่างนั้นนะ
ม
ทุกอย่างเราต้องฝึกเนาะ
ใช่ครับผม
ทดลองครับ
ช่วงโควิดสามารถทำได้เต็มที่เลยค่ะ
นี่ผมเกรงเนี่ย
คนดูเยอะ กองเชียร์
เกินไปแล้วจริงๆมันต้อง100
ตูน
130 137
เกรงเกรง
แต่หอมจริงๆนะ
หอมหอมหอม
เนาะ นะเราไม่รอให้น้ำแห้งเราก็เติมไปเลย
อ่
อ๋อ
เดี๋ยวรอบสุดท้าย
า ปริมาตรสุทธิอยู่ที่เท่าไหร่นะสุดๆเลย
สุด เรารินน้ำเข้าไป190ครับพี่
อ๋อ190ต่อกาแฟ15 กรัมใช่ป่ะ
15 กรัมครับ
อ๋อ
นี่พี่สากลจะได้ชิมแล้ว
หมดแล้ว
ไม่ได้ชิม
โอ้ย
เกินครับพี่193 195เลยไม่เป็นไร
นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ที่เกินนี่เพราะว่ารสชาติมันจะไม่อร่อยใช่ไหม
ขอแก้วหน่อยขอแก้วหน่อย น่าจะเป็นเกี่ยวกับรสชาติที่ได้ออกมาเดี๋ยวลองชิมก่อนน้ำหมดแล้วเนาะโอเคแล้วก็ยกออกเลย
อืม
อ๋อกันน้ำหยด
อืม
ต้องใส่น้ำแข็งไหมคะน้ำของดิฟส่วนใหญ่
ก็ถ้าดริปเย็นก็น่าจะเป็นอีกสูตรหนึ่งครับ
อ๋อ
อันนี้ดริปร้อนเนาะ
หอมเนาะ
หอมมากหอมมาก
ดึงดูดความสนใจได้มากเลยกลิ่นนะ
หอมมาก
ก็คือทุกคนหยุดทำงาน
เนาะ <laughs> อันนี้ให้พี่สากลลองก่อนแล้วกันครับ
เออใช่
อ่า
มา
แก้วนี้ไม่ต้องกลัวร้อนนะคะพี่สามารถ ถือได้เลย
ว้าวว้า
นี่ เฮ้ยพี่ช็อตสวยเลยนะ
ว
อ๋อ
เออใช่ใช่ใช่ ที่เห็นเขาขายกันที่นี่ก็มีด้วยนี่ต้องโดนแล้วครับ <laughs> เนาะทำเป็นกาแฟช็อตเล็กๆให้ลูกค้าแบบ
<laughs> นะ
น่ารักอ่ะ
อืม
ใช่พี่สกลลองเลยครับพี่
มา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 
อ่า
ขออนุญาตถอดแมสนะครับ
เปิดแมส
อืม
ชิมได้เลยครับพี่ชิมก่อนเลย
ต้องดมกลิ่นก่อน
ได้กลิ่นรสชาติผลไม้เนาะออกผลไม้เลย
กลิ่นออกจะเป็นแบบ
อืม
fruity fruity เนาะผมว่านะ
อือหือ
จากดอยช้าง
อืม
เป็นไงพี่ รู้สึก
อืม
อืมชุ่มคอชุ่มคอครับ
ชุ่มคอ สดชื่นใช่ไหม
ใช่ครับ
เสียงนี่ชวนกินมาก
<laughs>
ติด ไม่ค่อยเปรี้ยวนะแต่ก็มีเปรี้ยวแต่ไม่ค่อยเปรี้ยวแต่โอเคโอเค
เลิศ
แจ๋วแจ๋วอ่ะ
จริงเหรอโน้ยอยากลองเนี่ย
พี่เล็กพี่เล็กพี่เล็กจัดจัด
เฮ้ยแสดงว่าโอเคไหมรสชาติ
นี่คือครั้งแรกเลยใช่ไหมคะสำหรับการดริป การดื่มแบบกาแฟดริป
ดื่มดิฟให้ผมครั้งแรกครับ
นี่สำหรับผมเลยทำให้พี่สากลครั้งแรก
อืม
อืม
ตอนนั้นเคยบอกพี่สากลว่าเดี๋ยวผมจะทำให้ลองชิม
วันนี้เราทำตามคำสัญญาแล้ว
<laughs> งั้นเดี๋ยวลองบ้างลองบ้าง มันกลิ่นแบบหอม
หอม ใช่หอมผลไม้
เหมือน
City Rose เลย
ไม่แรงแต่ก็
อยู่ บนยอดดอย
ขึ้นดอยเลยตอนนี้
สะพายเป้ขึ้นไปแล้วก็
โอ้
แบบหายเหนื่อยไง
อากาศเย็น
เออเออเออใช่ใช่ ที่ผมว่าเย็นๆคืออากาศเย็นๆนะถ้าเรากินอย่างนี้ใช่ไหม
ๆอื้อหือ เสียงนี่คือเอกลักษณ์ใช่ไหมคะของการดื่ม
เปรี้ยวนิดๆหวานตาม
ใช่ แต่ไม่เปรี้ยวมาก
เฮ้ยผมรู้สึกว่าขมไม่ค่อยขม
ไม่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 ค่อยขม
สายตาดูแบบ มีความสุขมากๆเลยค่ะสอง
<laughs>
ไม่ต้องวางดีกว่ามั้งเนี่ยยกเลย
โอเคครับ
เนาะ
เฮ้ยนั่งจิบแบบอากาศหนาวๆบนยอดดอยนะฟินเลยนะเนี่ย
ใช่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  เออ
หวานแล้วก็แบบ
ไม่อยากวางจริงๆเนาะ
พอกลืนน้ำลายตามนี่ก็ยังแบบเหมือนมีความเปรี้ยวแบบนิดๆอ่ะ
อืม
เหมือนมันเรียกน้ำลายพี่
ใช่ครับ แต่กินอุ่นๆนี่โอเคเลยนะอุ่นๆนะ
เนาะ เฮ้ยแสดงว่า
ร้อน
drip โอเคใช่ไหมผม drip โอเคใช่ไหม
โอเคครับ ผ่านครับ
<laughs> เราเงา
ผ่านผ่าน
โอเค นี่นะครับครั้งแรกของผม <laughs> พี่สากลนะฮะเป็นลูกค้าคนแรกของ Slow bar Lekaround
<laughs> เปิดวันไหนผมไปตามไปกินเลยครับ
<laughs> โอเคครับเป็นไงพี่วันนี้
อร่อย
มีปรับปรุงอะไรไหม
ไม่นะผมว่าโอเคอยู่นะ
ช้าไปใช่ไหม
อ่า <laughs> มันเป็นเสน่ห์ครับมันเป็นเสน่ห์ของ slow bar อย่างนี้นะครับ
โอเคไงเดี๋ยวเก็บไปปรับปรุงครับขอบคุณครับ
ครับ
นี่หลังจาก drip นะครับผม drip แล้วจะมาให้พี่สกลทำให้ชิมนะครับผม
มาจะทำให้ดูฟองนมว่าจะมีขนาดไหนด้วยใส่แก้ว
ครีม่าเนาะ
ใบครีมมาครีมมา
ดึงแบบเหมือนฟองนมเลยเนาะ
ดึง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  ครับ
ครับผม ขอบคุณนะครับอุปกรณ์แล้วก็แก้วสวยๆจากแก้วกาแก้วแฟครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมจะเป็นเมนูอะไรรอติดตามครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งนิดนึงนะจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของผมนะครับเวลาผมลงคลิปมันจะเด้งเลยตึ้งเลยนะครับผมบ๊ายบายครับผม
บายคร
บ๊ายบายครัับ
บสวัสดีครับ